ได้สร้อยทองคำมาราคา 50 บาท ที่ตลาดมืดคลองหลอดครับทุกคน สวัสดีครับเหล่านักล่าสมบัติทุกท่าน วันนี้ผมจะพาไปล่าสมบัติที่ตลาดมืดคลองหลอดครับทุกคน ที่นี่เป็นตลาดลับๆที่ไม่ค่อยมีคนรู้จักครับ ตลาดนี้จะเปิดทุกวันตั้งแต่4 ทุ่มจนไปถึงตี 2เลยแหละครับ ของที่มีมาขายที่นี่เยอะมาก ทั้งเสื้อผ้าของเก่าเครื่องประดับต่างๆ และที่สำคัญที่สุดคือ ที่นี่มีนักล่าสมบัติไม่เยอะ หลายคนอาจจะคิดว่าตลาดนี้ปิดตัวไปแล้ว มันทำให้ตลาดนี้เหมือนตลาดแห่งความลับ และนั่นแหละครับคือโอกาสของเราครับทุกคน แต่เดี๋ยวก่อนครับเพื่อนๆ ตรงนั้นผมเจอสิ่งนี้ครับสร้อยทองที่มีรอยตอกตรงข้อเล็กๆ สีและน้ำหนักดูใช้ได้เลยพ่อค้าเปิดมา 50 บาท รีบจัดสิครับรออะไร และในวินาทีนั้นเอง ผมก็เจออีกชิ้นครับทุกคน เส้นนี้ก็เป็นสร้อยทองเหมือนกันครับ และที่สำคัญมันมีรอยตอกด้วยครับทุกคน มีโอกาสเป็นไปได้มากว่ามันจะเป็นทองคำแท้ เส้นนี้ก็แค่ 50 บาท รีบคว้าและพากลับบ้านเลยครับทุกคน วันนี้ผมได้ของที่น่าสงสัยมาถึง 2 ชิ้นเลยครับ คือสร้อยทองที่มีรอยสลักทั้งคู่ มันจะเป็นทองคำแท้จริง ๆ หรือไม่ ความสงสัยนี้ต้องได้รับการพิสูจน์ ผมได้เตรียมเครื่องตรวจทองดิจิตอลไว้พร้อมแล้วครับ มาเริ่มกันที่ชิ้นแรกเลยครับสร้อยทองที่มีรอยตอกชิ้นนี้ มันจะเป็นทองคำแท้จริง ๆ หรือไม่ คนมาช่วยผมลุ้นไปพร้อมกันนะครับ โอ้โห ผลปรากฏว่านี่ไม่ใช่ทองนะครับ น่าเสียดายมากๆครับ เหมือนมีรอยตอกมาให้เราดีใจเล่นๆ ไม่เป็นไรครับ เรายังมีอีกชิ้น มาต่อกันชิ้นที่ 2 เลยครับสร้อยทองเส้นนี้มันคือความหวังของเรา ถ้ามันคือทองคำแท้ๆ อาจจะขายได้หลากหลายหมื่นเลยแหละครับ เพื่อนๆมาช่วยกันลุ้นไปพร้อมกันนะครับ โอ้โห อันนี้ก็ไม่ใช่ทองนะครับ น่าเสียดายมากๆครับทุกคน เมื่อไหร่ผมจะสมหวังเหมือนกับคนอื่นบ้าง และนี่คือบทสรุปของการผจญภัยที่ตลาดคลองหลอดวันนี้ครับ เพื่อนๆอยากให้ผมไปล่าสมบัติที่ไหนอีก คอมเมนต์และกดติดตามมาได้เลย